สวัสดีครับพี่น้องนะครับทักทายพี่น้องครับนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับแล้วก็พี่น้องที่ติดตามนะครับ ให้ความฮักแพงนะครับเขม กมลชัยมาตลอดกันแล้วกัน นะครับมื้อนี้ทักทายกันจักคลิปหนึ่งก็แล้วกันครับพี่น้องนะนะครับมื้อนี้ก็อยู่ ที่ เอิ้นว่าสำนักงานก็ได้เนาะ <laughs> ก็บ่อยากเอิ้นให้มันเป็นทางการปานใดพี่น้องเพราะว่ามันก็เป็น สถานที่ที่ว่ามาหาหม้องไว้จอดรถแห่ซื่อๆนะครับแล้วก็ คือมันยังก่อสร้างหม้องที่เจ้าของสิเฮ็ดบ่ทันได้เนาะนะครับเพราะว่ามันมันยังสถานที่บ่ทันพร้อมนะครับ เวลาบ่ทันเอื้ออำนวยนะครับก็เลยได้มาเช่าสถานที่เพิ่นอยู่ก่อนนะครับตอนนี้ก็ อันนี้ก็เฮ็ดมาหลายมื้อแล้วพี่น้องนะครับแต่ว่าเฮ็ดบ่แล้วเทื่อนะครับมันบ่ลงตัวนะครับนี่ก็คือติดแผ่นซับเสียงอยู่ในห้อง นะครับเพื่อที่ว่าเวลา มีน้องๆมาซ้อมหรือว่ามา แกะเพลงซ้อมเพลงกันนะครับก็จะได้เก็บเสียงซับเสียงกันอยู่ในห้องนี้นะครับเพราะว่าด้านข้างมันก็เป็นบ้านคนเนาะสองฝั่งทาง นะครับก็เฮ็ดหลายมื้อแล้วนะครับเฮ็ดมื้อแรกติดมาสี่แถวแล้วมันหลุด <laughs> มันหลุดลงมากองกับพื้นนะครับต้องมาพิจารณาใหม่ที่แรกก็คิดว่าสิใช้ เอ่อเป็นไม้อัดหรือว่าอิหยังเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเพราะว่าให้มันติดแน่นติดสนิทนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งกันแล้วกันเนาะนะครับมันจั่งสิได้เห็น ภาพเห็น ว่าเว้าไปนำพี่น้องอาจจะคิดคิดนำบ่บ่พ้อบ่บ่ทันนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่แหละครับพี่น้องนะครับก็คือสถานที่มันจะเป็นจั่งซี้นะครับก็คือ มันจะเป็นห้อง เอ่อหกคูณสี่นะครับหกคูณสี่ นะครับแล้วก็ทางด้านกำแพงเนี่ย เวลาเขาเว้าเขาหยังนี่เสียงมันสิก้องนะครับก็คือผมเอาแค่ผมเอาเข้ามาในห้องนะครับมันก็ซับเสียงลงมาหน่อยนึงนะครับแต่ จากจากที่แรกเนี่ยเสียงมันจะก้องมากเลยเขาเว้าอย่างที่บ่ค่อยบ่ค่อยรู้เรื่องบ่ค่อยได้ยินนะครับอันนี้ก็คือ พี่น้องสิได้ยินเสียงบ่ นะครับ อันนี้ก็คือส่วนที่สั่งมานะครับแล้วก็มาติด นะครับ อันนี้เรา เนี่ยเห็นว่าพี่น้อง บ่อยู่ มันบ่อยู่แหมไอ้ผมติดกาวมันบ่อยู่นะครับมันหลุดออก นะครับที่แรกผมติดมาฮอดที่แล้ว ติดลงมาได้สี่แถวหนาแล้วนะครับที่นี่มันบ่อยู่ นะครับพอติดไว้มือหนึ่ง มือที่สองมาลงกองกองอยู่ข้างล่างเบิดเลย <laughs> มันลงกองอยู่ข้างล่างเบิดนะครับก็เลยคิดว่า อ่ามันเป็น สถานที่ที่ว่าเราเช่าเพิ่นนะครับมันก็บ่สามารถที่ว่าจะจะทากาวหรือว่าอะไรได้นะครับที่นี่ก็เลยเอ่อ พิจารณานะครับว่าต้อง ซื้อไม้อัดนะครับเพื่อที่ว่าจะมาทากาวให้มันเป็นกาวยางแล้วก็ติดแผ่นโฟมนะครับแล้วก็ เอาไม้อัดยิง แปะใส่กำแพงเพิ่นพอเวลาเราย้ายเราก็สามารถยกไปได้ทั้งไม้อัดยกไปได้ทั้งแผ่นเลย นะครับอันนี้ก็คือคิดนะครับกำลังกะกะถ้าเบิ่งว่า หรือว่ามันมีกระดาษกาวที่มันแน่นสามารถติดได้จั่งใด ก็ก็จั่งสิเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าอันนี้ก็เฮ็ด ประมาณ สี่ห้ามื้อแล้วพี่น้อง <laughs> อ่าวันนี้ล่ะมันหลุดนะครับมันหลุดลงนะครับติดแล้วมันหลุดติดแล้วมันหลุดมีแถวนี่แหละนะครับที่ติดได้สองมือติดได้สองมือแต่ว่าเมื่อกี้ไปจับรู้สึกว่าสิมีแผ่นหลุดแล้วนะครับเนี่ย หลุดแล้วพี่น้อง <laughs> อันนี้คือติด ติดมือแรกมันหล่นเบิดนะครับแล้วก็มาติดใหม่อีกเมื่อวาน อีกแถวหนึ่ง นี่นี่คือเริ่มเริ่มร่วงแล้วหลุดออกมาแล้ว บอยู่ครับนะครับ สรุปก็คือไม่อยู่นะครับจงใจได้ใส่ไม้อัดแน่นอนนะครับได้ใส่ไม้อัดแน่นอนนะครับ นี่แหละ ก็คือบ่อยู่ครับพี่น้องนะครับหลุด <laughs> บ่อยากเฮ็ดแบบว่า ก็คือคิดว่าบ่อยากเฮ็ดแบบแน่นหนาถาวรนะพี่น้องนะครับเพราะว่ามันบ่แม่น มันบ่แม่นสถานที่เอ่อของเจ้าของคักๆนะครับก็เลย เอ่อ คิดว่านะครับ ก็เลยคิดว่า เฮ็ดเอา พอ พอได้อยู่ได้ใช้ไปก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับความคืบหน้าบ่มีอิหยังเลยช่วงนี้นะครับแล้วก็ด้านนอกห้องด้านนอก ห้องด้านนอก พี่น้องเบิ่งหลายรอบแล้วนะครับเอาเดี๋ยวพาเบิ่งอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันครับ นะครับก็ห้องก็เคยพาพี่น้องเบิ่งแล้วล่ะเนาะนะครับแต่ว่าพาพี่น้องมาเบิ่งอีกก็แล้วกัน นะครับก็เฮ็ดไว้ทั้งเบิดสี่ห้องก็คือ พื้นมัน พื้นประตูมันบ่เสมอกันนะครับซื้อไอ้แผ่นกันฝุ่นมาแปะให้เรียบร้อยนะครับ แปะให้เรียบร้อยนะครับกันฝุ่นเข้านะครับ อันนี้จะเป็นห้องที่หนึ่งนะครับแล้วแต่ผู้ใดสิอยู่นะครับ อันนี้ ที่นอนลูกสาวนะครับเพิ่นสั่งมานะครับเป็นต็อปเปอร์เพิ่นสั่งมาเพิ่นว่าอั่นพ่อบ่คันสั่งบ่ลงอุบลหนูหอบไปยากหนูขอที่อยู่พ่อแหน่หนูสิสั่งไปพู้นนะครับของมาส่งแล้วเด้ออีหล่ามาแกะเอาทำความสะอาดเอานะครับลูกสาวหล้านะครับน้องน้ำตาลนะครับห้องก็บ่ร้อนดอกพี่น้องนะครับเย็นๆอยู่นะครับอาจสิร้อนช่วงแดดมาพู้นล่ะช่วงบ่ายๆนะครับก็เฮ็ดไว้สำหรับให้เพิ่นมานอนล่ะพี่น้องนะครับจักสินอนห้องใดจักคนจักสิมีผู้มาอยู่นำจักคนก็บ่รู้ล่ะแต่ว่าผมก็เฮ็ดไว้นะครับเผื่อผมได้นอนนำจักห้องหนึ่งนี่ล่ะมันก็บ่ได้หลายปานนั้นดอกคิดว่านะครับก็เฮ็ดไว้สี่ห้องนะครับเดี๋ยวทางส่วนทางด้านครัวอิหยังเดี๋ยวจั่งว่ากันใหม่นะครับก็เฮ็ดเป็นสัดเป็นส่วนเป็นห้องไว้ให้อยู่นะครับห้องน้ำก็สิมีห้องหนึ่งอยู่นี่นะครับไว้เข้าเวลาฉุกเฉินกลางคืนนะครับแล้วก็สิมีอยู่พู้นสองห้องนะครับก็พี่น้องเดือนพฤศจิกานะครับเฮ็ดบุญอยู่เรือนอีกปีที่สามนะครับถ้ามาก็สามารถมานอนอยู่นี่ก็ได้พี่น้องนะครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิยกเตียงที่ตั้งอยู่ทางอันอ่าข้างในน่ะออกมาตั้งเรียงไว้ให้นอนอยู่นี่พากันกางมุ้งนอนเอานะ <laughs> น้ำอาบก็อยู่นี่ก็มีพี่น้องนะครับบ่ต้องไปฮอดพู้นนะครับอยู่แบบสบายสบายนะครับหรือว่าสิมาอาบน้ำอยู่นี่ก็ได้นะครับเนี่ยเปิดน้ำอาบอยู่นี่ก็ได้นะครับแม่ๆอาจสิมารถตู้ทุกครั้งมารถตู้สองคันนะครับปีนี้อาจสิมารถตู้สามคันเลยก็ว่าได้นะครับไม่ต้องไปเช่าอ่าโรงแรมบ่ต้องไปเช่ารีสอร์ทนะครับหรือว่าสินอนในห้องพักนี่ก็พอกันได้นะครับหรือว่าถ้าบ่นอนอยู่ห้องพักก็เดี๋ยวยกเตียงออกมานี่สามารถกางมุ้งนอนได้เลยนะครับยามคืนเราก็อาจสินั่งสังสรรค์กันอยู่นี่ก็ว่าได้นะครับอ่ะนะครับบรรยากาศครับพี่น้องนะครับให้พี่น้องเบิ่งเนาะก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องก็คือทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งด้านไฟทั้งด้านน้ำด้านไฟอิหยังก็เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็คือรอรถเข้ามาจอดนะครับแล้วก็รอเอ่อฟอร์มทีมนะครับบ่ว่าสิเป็นทีมนักดนตรีนักร้องนะครับส่วนนักร้องก็มีน้องน้ำตาลแล้วนะครับแล้วก็สิหานักร้องผู้หญิงอีกผู้หนึ่งนะครับมาอยู่นำนะครับ นักร้องผู้ชายนี่ก็ หมอลำก็เจ้าของก็สามารถร้องได้อยู่นะครับส่วนวาไรตี นะครับก็ ในใจอะก็อยากได้ในฟลุคพู้นล่ะนะครับเดี๋ยวจั่งสิลอง โทรเอิ้นโทรถามเบิ่งว่าสิอยู่เมืองนอกโดนบ่นะครับ นี่ก็คือ เอ่อบรรยากาศที่โดมนะครับ บรรยากาศอยู่โดมบรรยากาศห้องพักครับพี่น้องครับ ครับผมนะครับส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนห้องพักนะครับให้กับน้องๆมาอยู่นะครับสำหรับผู้ที่จะมาร่วมเดินทางด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ <laughs> นะครับรถก็บ่ทันแล้วเอามาจอดให้พี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้องนะครับก็เลยบ่ทันมีหยังเฮ็ดคลิปหรือว่าอัปเดตอิหยังให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่ารถเสร็จแน่นอนเดือนตุลานะครับเสร็จแน่นอนนะครับเพราะว่าทางด้านอู่อนัตกลาดเพิ่น เอ่อการันตีมาแล้วว่า พฤศจิกาเริ่มรับงานได้นะครับที่แรกว่าสิรับงานเดือนตุลาเพิ่นว่าบ่บ่บ่กล้าให้รับย้านมันเป็นงานเร่ง นะครับเอาเดี๋ยวจะพ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับนะครับขออนุญาตลงส่ำนี้ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้แน่นะครับมีการมีงานนะครับอย่าลืมเอิ้นใส่เอิ้นหานะครับสำหรับรถแห่นะครับของเขมกมลชัยรถแห่เจริญศิลป์นะครับฝากพี่น้องเนี่ยก็แล้วกันมีงานบุญงานบวชนะครับฝากไปพิจารณาอีกจักคันหนึ่งแน่ก็แล้วกันนะครับถ้าสมมุติว่าพี่น้องหารถแห่บ่ได้แล้วรถแห่ที่พี่น้องมักรถแห่ค่ายดังๆค่ายใหญ่ๆที่พี่น้องอยากได้มันติดนะครับบ่สามารถจ้างเพิ่นได้นะครับก็ ขอเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเขมกมลชัยเด้อนะครับรถแห่เจริญศิลป์พี่น้องฝากแน่ก็แล้วกันนะครับโทรมาหาหรือว่าทักมาหาก็ได้นะครับทั้งหน้า ทุกๆช่องทางการติดต่อนะครับทั้งเพจก็สิขึ้นเบอร์ติดต่อไว้ให้อยู่นะครับเขมกมลชัยนะครับฝากพี่ฝากน้องฝาก แม่ๆพี่ๆน้องๆเฮาเนี่ยก็แล้วกันเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ